เมื่อตำรวจน้องใหม่ดันไปจับกุมคนปริศนาและนักฆ่าฝีมือระดับพระกาฬขังเอาไว้ในคุกของสถานีตำรวจจนเป็นเหตุทำให้เกิดห่ากระสุนมากมายและเลือดก็ได้สาดกระจายไปทั่วสถานีตำรวจในเมืองเล็กๆแห่งนี้ Copshop ปิดสน.โจรดวลโจรที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ Copshop ก็เป็นภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญสัญชาติอเมริกันที่กำกับโดยโจคานาฮานเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถานีตำรวจในเมืองเล็กๆที่ได้กลายเป็นสมรภูมิรบของเกมแมวจับหนูสุดอันตราย ระหว่างนักฆ่ามืออาชีพบ๊อบวิดดิกที่ปลอมตัวเป็นคนเมาแล้วก็ขับรถพุ่งชนรถตำรวจจนถูกตำรวจนั้นจับมาขังไว้ที่คุกของสถานีตำรวจซึ่งเขาได้รับคำสั่งให้เขามาฆ่าปิดปากเท็ดดี้เมเรตโตนักต้มตุ๋นระดับประเทศซึ่งไอ้เจ้านักต้มตุ๋นคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะเมื่อรู้ว่าถูกนักฆ่าหวังจะเด็ดหัวก็เลยทำการทำร้ายตำรวจเพื่อให้ตัวเองนั้นถูกจับเข้ามาขังเอาไว้ในคุกเพราะคิดว่านี่ก็น่าจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว แต่หารู้ไม่ว่าบ๊อบวิดดิกก็ได้หาทางเข้ามาตามหลังจนได้ ซ้ำร้ายดันมีคนต้องการฆ่าหัวของเท็ดดี้มอเรตโตที่ได้จ้างนักฆ่าสอนให้มาปิดปากในสถานีตำรวจแห่งนี้ด้วย และไอ้นักฆ่าคนนี้มันก็ไม่ธรรมดาทั้งโรคจิตและโหดเหี้ยมไอ้เรื่องความวุ่นวายนี้ก็เลยทำให้ตำรวจทั้งโรงพักต้องคุ้มกันนักโทษของพวกเขาโดยเฉพาะตำรวจน้องใหม่สาวที่มุ่งมั่นในอุดมการณ์และความถูกต้องและกระบวนการยุติธรรมอย่างที่สุดที่ต้องพยายามคุ้มครองทุกคนให้ได้แม้ตัวเองนั้นก็แทบจะหมดทางสู้ก็ตามจนเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นมันปะทุทุกคนกระสาดกระสุนใส่กัน สถานีตำรวจเล็กๆก็จะกลายเป็นสมรภูมิที่เต็มไปด้วยห่ากระสุน ความโดดเด่นของ Copshop ก็คือการแสดงอันยอดเยี่ยมของนักแสดงโดยเฉพาะเจอราร์ด บัตเลอร์และแฟรงก์ กิลโลนับเป็นการแสดงที่เข้มข้นและน่าหลงไหลมากๆเลยนะครับก็นับเป็นเคมีระหว่างนักแสดงที่ลงตัวมากนะฮะบทของเจอราร์ด บัตเลอร์เนี่ยบอกเลยว่าโหดดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆเลยนะครับเตะต่อยหรือยิงปืนแต่ละทีเนี่ยรับรองว่าไม่มีโอกาสให้คู่ต่อสู้หายใจหายคอทันเลยนะครับรวมถึงนักแสดงทุกคนที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ล้วนแต่เฉียบขาดทุกคนฮะ ทุกบทสนทนาที่ทุกคนพ่นออกมาใส่กันนั้นก็ล้วนแต่ติดยียวนกวนประสาทและเหมาะสำหรับเนื้อหามากๆด้วยนะครับส่วนจุดแข็งของหนังนะฮะก็คือฉากแอคชั่นที่ดำเนินไปได้อย่างดีและทำให้ผู้ชมนั้นมีส่วนร่วมในการลุ้นเอาใจช่วยอยู่ตลอดเวลานะครับเอาใจช่วยทั้งตำรวจสาวเอาใจช่วยทั้งนักฆ่าบ๊อบวิดดิกนะฮะเอาใจช่วยทั้งนักต้มตุ๋นเท็ดดี้เมอเรตโต โดยเฉพาะในช่วง สี่สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ยมันมันสะใจมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะฮะหนังก็ยังเล่าเรื่องได้กระชับดำเนินเรื่องอย่างรวดเร็วและน่าตื่นเต้นซึ่งถ้าหากใครเป็นแฟนภาพยนตร์แนวนี้สามารถรับชมได้อย่างสนุกสนานอย่างแน่นอนเลยนะครับ ประเด็นที่ชอบมากก็คือการจิกกัดอุดมการณ์และความยึดมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่หลายคนนั้นเชื่อว่าจะชนะความเลวได้เสมอนะฮะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยไอ้ความดีไม่อาจชนะความเลวได้เสมอไปนะครับแต่อยู่ที่ความเลวน้อยกว่าก็สามารถชนะความเลวมากกว่าได้และความดีที่มีความโหดเหี้ยมนั้นก็สามารถเอาชนะความเลวได้เช่นกันครับ ดังนั้นนะฮะทางช่อง Super Review Channel ของเราก็ขอให้คะแนนความชอบ Copshop ปิดสน.โจรดวลโจรเอาไว้ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตามเพราะนั่นมันมีความหมายสำหรับช่องเล็กๆของเรามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ